Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
สิ่งที่คุณได้รับชมอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดที่คุณรับรู้ Move to Movie Podcast เรื่องจริงอิงหนัง
สวัสดีค่ะ Goodday Station Podcast ตอนพิเศษ episode ที่ สามสิบสี่ Baby Reindeer ตามติดจากมุมมืด กับดิฉัน วิชยุทธชวมาศค่ะ สำหรับ episode ที่แล้ว เราก็ได้ฟังเรื่องราวความงามของหญิงสาวในอดีต จากทั่วทุกมุมโลกกันมาแล้วนะคะ ใน episode นี้เรามาฟังเรื่องราวจากคำว่า stalker stalker คือคนที่มีพฤติกรรมสะกดรอยตาม หรือตามติดชีวิตคนอื่นมากจนเกินไป โดยที่เขานั้นไม่ต้องการ จนถึงขั้นที่ลุกล้ำความเป็นส่วนตัว และเรื่องราวที่จะมานำขยายความน่ากลัวจากคำคำนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ถูกหญิงสาวปริศนาคุกคามเป็นเวลานาน เพียงเพราะเขานั้นเป็นคนจิตใจดี จากน้ำหนึ่งแก้วนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของเขา เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ดอนนี่ดัน หนุ่มสกอตแลนด์วัย ยี่สิบ ปลายๆ ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงตลกบนเวทีเดี่ยวไมโครโฟน แต่เมื่อเขาพบกับหญิงสาววัย สี่สิบสอง ปีคนหนึ่งที่เขาได้หยิบยื่นน้ำใจให้กับเธอ กลายเป็นว่าหญิงสาวรายนี้ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขาแบบล้ำเส้นจนเกินไป ก่อนจะค้นพบความจริงที่น่าสะพรึงกลัวของหญิงสาวที่เขาหยิบยื่นน้ำใจให้ มีอดีตเป็นถึง stalker ที่เคยถูกจับกุมและเป็นข่าวดังมาแล้ว ซึ่งเรื่องราวข้างต้นที่กล่าวมานั้น เป็นเรื่องจริงของริชาร์ดการ์ดผู้เขียนบทและแสดงเองในชื่อดอนนี่ดัน เขายังเล่าถึงประสบการณ์การถูกคุกคามโดยหญิงสาววัยกลางคนคนหนึ่งที่เขาเรียกเธอว่า มาธา ดอนนี่ดัน เป็นนักแสดงตลกชาวสกอตแลนด์ ที่เริ่มต้นอาชีพด้วยการแสดงสด เขาได้รับรางวัล Edinburgh Comedy Award จากโชว์ comedy Monkey See Monkey Do ในปี สองพันสิบหก โดยเรื่องราวได้อ้างจากประสบการณ์ของเขาที่ถูกข่มขืนและทำร้ายโดยวัยรุ่นชาย หลังจากนั้นเขาได้เขียนละครเดี่ยว Baby Reindeer ในปี สองพันสิบเก้า และได้ดัดแปลง Baby Reindeer เป็นซีรีส์โทรทัศน์บนช่องทาง Netflix ในปี สองพันยี่สิบสี่ Baby Reindeer อิงจากเหตุการณ์จริงในชีวิตของเขา เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มสะกดรอยตามเขา ในซีรีส์เขาได้พบกับหญิงสาวที่ชื่อว่ามาธา ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่บาร์ เธอได้เริ่มต้นพูดคุยกับเขา และเหตุการณ์เดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเขาอีกด้วย ผู้หญิงคนนั้นได้เดินมาที่ผับและบอกว่าเธอไม่มีเงินพอที่จะซื้อเครื่องดื่มเลย กาดจึงเสนอเครื่องดื่มให้เธอฟรี หลังจากนั้นเรื่องราวน่าขนลุกก็เกิดขึ้น เธอได้สะกดรอยตามเขาต่อไปเป็นเวลาสี่ปี โดยเรียกเขาว่า Baby Reindeer ในช่วงเวลานั้น กาดได้รับอีเมลมากถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ฉบับจากเธอ แม้ว่าเขาจะแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ตาม แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย เนื่องจากพวกเขาไม่เชื่อว่าสถานการณ์ที่ผู้ชายถูกสะกดรอยตามจากผู้หญิงจะเกิดขึ้นได้จริง แม้ว่าการนำเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นเวทีและออกแสดงบนจอทีวีจะถือเป็นการเยียวยาสำหรับกาดก็ตาม แต่เขาไม่เคยเปิดเผยชื่อจริงหรืออัตลักษณ์ของมาธาต่อสาธารณะเพื่อปกป้องเธอ แม้ว่าเธอจะคุกคามเขามาเป็นเวลามากกว่าสี่ปีก็ตาม เขาได้เปลี่ยนแปลงบางมุมของตัวละครของเธอ เพื่อไม่ให้มีใครสามารถระบุว่าเธอเป็นใคร แม้ว่าเขาจะพยายามซ่อนตัวตนของเธอมากแค่ไหน แต่นักสืบอินเทอร์เน็ตได้บอกว่า ฟิโอนา ฮาวีเป็นมาธาตัวจริง และได้ส่งให้ฟิโอนายืนยันกับสื่อว่า มีรายละเอียดหลายอย่างของเธอกับตัวละครมาธาที่เหมือนกัน เธอบอกว่าความต่างระหว่างมาธาและตัวเธอ คือเธอไม่เคยเรียกกาดว่า Baby Reindeer ที่มาจากของเล่นที่มาธามีในวัยเด็ก ที่ทำให้เธอนึกถึงกาด ในชีวิตจริงนั้น กาดยังไม่แน่ใจว่ามาธาตัวจริงกำลังรับโทษจำคุกอยู่หรือไม่ ถึงแม้ว่าการสะกดรอยตามจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่กาดกล่าวว่าผลกระทบทางอารมณ์ยังคงดำเนินต่อไปในตัวเขา ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ฟิโอนาปรากฏตัวในรายการ เธอปฏิเสธการสะกดรอยตามกาดและเรียกเขาว่าโรคจิต เธอกล่าวเพิ่มเติมว่า ถ้ามีใครสักคนส่งอีเมลมากถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ฉบับให้ใครสักคนหนึ่ง พวกเขาจะต้องส่งกี่ฉบับต่อวัน หลังจากบทสัมภาษณ์นั้น ฟิโอนากล่าวหากับ Netflix ว่าทำลายการดำรงชีวิตของเธอ และฟ้องร้องบริษัทเป็นเงินมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ และนี่คือความน่ากลัวของ stalker ในชีวิตจริง ที่คุณไม่อาจทราบว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมาตามติดชีวิตคุณในรูปแบบไหนบ้าง สามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของ Move to Movie Podcast เรื่องจริงอิงหนัง หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook Goodday Station พบกันใหม่ใน episode หน้ากับเรื่องราวของเด็กชาย และเพื่อนที่เต็มไปด้วยปริศนา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน